อ่ะนุนิวค่ะวันนี้อย่างเป็น
อันนี้ค่ะ
หนึ่งความสำเร็จค่ะอืม
ทางการค่ะ
โอ้ครับก็ใช่ครับวันนี้เปิดเรียกว่าเป็นงาน showcase เปิดตัวซิงเกิลแรกของเปิดตัวผมเป็นเอ่อศิลปินของค่าย
อืม ศิลปิน
DMD Music เป็นคนแรกครับ ก็
เออ
ดีใจมากๆเลยครับ ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ออฟที่จัดงานนี้ขึ้นมาครับให้ผมได้มาเจอทุกๆคนมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังด้วยหลายเพลงมากๆเลยครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ รู้สึกอบอุ่นดีใจที่ทุกคนแบบมาหาเยอะเลยครับ
อืม คนร้องเพลงเราได้เร็วมากค่ะ
รู้สึกว่าเพิ่งปล่อยมาไม่กี่วันเองครับ
เออปล่อยเพลง
ก็โห
ขึ้นขึ้นล้านแล้ว
ก็อ๋อ
เออ
เกือบจะสองล้าน
สองล้านแล้ว
ครับใช่กระแสตอบรับก็ เป็นที่น่าพึงพอใจของผมมาก ๆ เลยครับเป็นแบบตอนแรกไม่คิดว่าจะขึ้นเร็วขนาดนี้ด้วยซ้ำครับ
อืม
ตอนแรกคิดว่าแบบ อาทิตย์หนึ่งแล้วกันคาดหวังไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งถึงล้านครับ แต่ก็เร็วกว่าที่คิดเยอะเลยครับ
อ่า
ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ชอบเพลงหมอนอิงครับ แล้วก็เปิดฟังเรื่อยๆครับ ทุกคนเก่งมากที่สามารถร้องทั้งเพลงได้ภายในเวลาไม่กี่วันครับ
อ่านอกจากอ่าสมมติยอดวิวยังมีเรื่องชาร์ตต่างประเทศบิลบอร์ดอะไรอย่างนี้ด้วยทราบใช่ไหมลูก
ทราบครับ
เออเป็นยังไงมันมาแบบ
อืม
feedback รัวๆเลยค่ะ
ก็ จริงๆก็ที่ขึ้นไปแบบนั้นได้เพราะว่าแฟนๆเลยครับไม่ว่าจะทั้งนานานุโซนโซนหมอมิซันชัยด้วยแล้วก็แฟนๆเพลงของผมในทุกๆที่เลยครับ ซึ่งแบบ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ไปถึงติด ชาร์ตหรือว่า ขนาดนั้นครับ แต่ว่าแบบด้วยพลังการสนับสนุนแล้วก็ support ของแฟนๆก็เลยแบบ ช่วยทำให้ผมช่วยส่งน้องหมอนอิงแล้วกันครับ ส่งน้องไปถึงจุดนั้นได้
งั้นแสดงว่า
มันยากมากกับการที่จะแบบว่ามีเพลงไทยเพลงหนึ่งไปติดบิลบอร์ดได้อย่างเงี้ยค่ะกับเพลงเราไปติดได้มันเป็นยังไงบ้างครับ feel ของNuNewเอง
โอ้มันรู้สึกเวอร์เหมือนกัน <laughs> รู้สึกมันเวอร์มากสำหรับผมครับแบบ
อืม
เพราะว่าเหมือน เห็นว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยคนที่เท่าไหร่ครับ
จ้ะ
อืม
ก็ แต่ก็จริงๆยังไม่กล้า มั่นใจขนาดนั้นครับ เพราะว่าผมยังมองว่าตัวเองแบบใหม่สำหรับวงการเพลงมากๆเพราะเราก็เพิ่งจะมีซิงเกิลเป็นซิงเกิลแรกเองครับใช่ยังต้องฝึกยังต้องแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรอีกเยอะมากๆครับ
อืมกว่าจะมาเป็นหมอนอิงลูกมันแบบว่า คัดกรองยังไงมาหา
ถูกกลั่นกรองมายังไงบ้าง
กว่าจะมาเป็นหมอนอิงครับ ก็เริ่มจากคิด คอนเซปต์กับพี่ออฟผู้จัดการค่ายครับแล้วก็พี่แอมนักแต่งเพลงครับว่า
จ้ะ
เราจะทำอะไร ซิงเกิลแรกเนี่ยเราจะทำแบบไหนดีครับ
อืม
ตอนแรกก็แบบมีคิดไว้ว่าจะทำเป็นเพลงแนวเป็นเพลงเร็ว ความหมายก็อีก feel หนึ่งครับ แต่ว่า สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าสไตล์ที่เราชอบเนี่ยเป็นสไตล์แบบนี้ครับซึ่งเป็นสไตล์ที่พี่แอมแต่งด้วย
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่า เราอยากจะหาคอนเซปต์หรือว่าความหมายอะไรสักอย่างที่มันเข้าถึงง่าย ๆแล้วก็ไม่ไกลจากตัวเราครับซึ่งก็
อืม อืมอืม
เหมือน เพลงนี้ก็เหมือนทำมาจากตัวเราด้วยครับเหมือนแบบ หมอนอิงเนี่ยก็เหมือนจะสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์
อืม
ซึ่ง
เราไปคุยเราไปคุยยังไงกับพี่แอมถึงจะสื่อออกมาแนวนี้ได้ จะคุยยังไงกับพี่แอม
ก็คุยจริงๆโปรเจกต์นี้เริ่มมานานมากๆแล้วครับเหมือนเริ่มมาตั้งแต่ประมาณช่วงต้นปีแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณกลางปีแล้ว
อืม
พวกเราละเอียดละเอียดในการคิดแต่ละขั้นตอนมากๆครับแล้ว
ค่ะ
พี่แอมพี่เอาก็ช่วยช่วยคิดช่วย confirm ชื่อว่าหมอนอิงดีไหมถ้าให้ผมคิดเองผมคิดไม่ออกหรอกครับชื่อที่
อืม อืม
น่ารักแล้วก็แบบความหมายดีมากๆขนาดนี้ไม่ค่อยเห็นไม่เคยเห็นเพลงที่ไหนชื่อหมอนอิงด้วยครับซึ่ง
อืม
แต่งพี่แอมแบบแต่งเนื้อหามาได้เพราะมากๆด้วย
อืม
วันนี้เราจะพลาดจะสื่อถึงอะไรสื่อถึงใคร
หมอนอ๋อหมอนหมอนอิง
<laughs>
หมอนอิงต้องการจะสื่อถึงใครครับก็จริงๆได้หมดทุกคนเลยครับเรา
เออ
สามารถส่งเพลงนี้ให้ไม่ว่าใครก็ได้เลยเพราะว่าเพลงนี้เปิดฟังได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับก็ความหมายจะเกี่ยวกับแบบเหมือนเพลงนี้เป็นเพลงของผู้ให้จริงๆครับคือเป็นเพลงที่
เออ อืม
เราอ่ะรักเขา รักแอบรักเขาอยู่ประมาณนั้นครับเหมือนเราพร้อมที่จะให้อะไรก็ตามที่ทำให้เขามีความสุขมีรอยยิ้มได้ในวันที่เขาเหนื่อยหรือว่ามีความทุกข์ใจครับเขาก็
อืม ค่ะ
หันหลังกลับมาก็ยังเห็นเราอยู่ตรงนี้ครับถึงแม้ว่าเขาจะ
เออ เออ
ไม่ได้ให้ความรักกับเราต่ออย่างเงี้ยครับคือเป็นเพลงของผู้ให้เลย
อ่าเอาหมอนเอาหมอนอิงไปลองให้เฮียซีฟังบ้างยังคะ
โอ้ร้องให้ฟังหลายรอบแล้วครับ
เออเฮียเฮียซีเป็นคนฟังคนแรกไหมคะNuNew
อันนี้ว่าไง ว่าไง
คนแรกน่าจะเป็นพี่พี่ออฟพี่แอมแล้วก็ผม
อ่า
<laughs> แต่ว่า
เออ
อ่ะ
แต่ว่าคนที่ผมเปิดได้ฟัง จริงๆวันนั้นน่ะวันที่ผมฟังวันแรก ก็เหมือนจะ
เฮียอยู่ด้วย
อยู่กับเฮียด้วยครับแต่
เฮียอยู่ด้วย
เออ
ว่าที่เป็นตอนแต่ว่าตอนนั้นจะเป็นเสียง demo ครับเสียงที่แอมไกด์มาแต่ว่าที่เป็นเสียงผมเลยที่ผมเป็นคนร้องเนี่ยรู้สึกว่าเฮียจะเป็นคน แรก นะครับที่ผมเอาให้ฟัง
เออ
ใช่เหมือนตอนนั้นเปิดให้ฟังบนรถ
อืม
ใช่
สองคนเหรอครับ
ตอนนี้มันมีคนอื่นอยู่ด้วยครับแต่ว่า
เออ
<laughs>
ตั้งใจเปิดให้เฮียฟังครับ
เอออย่างเฮียเป็นหมอนหมอนอิงให้เราได้ไหมคะ
เออเฮีย
เป็น
หรือเราเป็นหมอนอิงให้เฮีย
เออ
เป็น เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
เออ
โอ้ เนาะเออ
เนื้อเพลงครับเนื้อเพลง
อาถามถึง เอ็ม วี บ้างได้น้องเอลลี่มาเล่น เอ็ม วี ด้วย
ใช่ครับได้ ได้แบบน้องแอลลี่ซึ่ง ตอนน้องแอลลี่เหมือนเราจะรู้ว่าน้องไม่เคยรับเล่น เอ็ม วี ให้เพลงไหนมาก่อนเลยครับแล้วตอนแรกที่
อืม
ติดต่อน้องไปที่ทางค่ายเราติดต่อทางทางฝั่งน้องไปเราก็แบบ ลุ้นมากๆว่าน้องจะรับไหมเพราะว่าเราก็เพิ่งจะมีซิงเกิลเป็นซิงเกิลแรกด้วยแล้วเราแบบยังเป็นศิลปินหน้าใหม่
อืม
จ้ะ
อยู่เลยครับซึ่งแต่สุดท้ายน้องก็ตอบตกลงครับโหพอรู้ว่าน้องตอบตกลงแล้วแบบ
อืม
เรา happy มากๆเพราะว่าเพลงนี้ถ้าไม่ใช่น้องแอลลี่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแล้วครับเหมือนน้องอะ
อืม
character เหมาะกับ เอ็ม วี เพลงนี้มากๆใช่น้องมีความสดใสน่ารักแฟนตาซีเป็นเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์เหมาะกับ เอ็ม วี ของเพลงม เลย
การทำงานด้วยกันเป็นยังไงครับแบบคลิกกันง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ย
ง่ายมากๆครับอันนี้บอกเลยครับว่าง่ายมากๆเหมือนน้องเข้ากับทุกคนได้ง่ายมากๆซึ่ง
เออ อืม จ้ะ
อันนี้แบบเวลาที่อย่างตอนแรกเราก็ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนใช่ไหมครับแล้ววันนั้นที่ออกกองก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเลยไม่ได้อาจจะยังเกร็งๆกันอยู่อาจจะยังไม่ค่อยกล้าคุยเท่าไรแต่ว่าพอสักพักหนึ่งก็เริ่มคุยมากขึ้นครับน้องน้อง
อืม อ่า
friendly มากๆแล้วน้องมีความขี้เล่นมีเป็น
อืม
อืม
เป็นนักเหมือนเป็นนักสร้าง meme เหมือนผมเลย
<laughs> มีเรื่องโกโก้หลุดใส่กันไหมคะ
เออ
เรื่องโก๊ะๆหลุดใส่กันเหรอครับหลุดใส่กันอาจจะไม่ค่อยมีแต่ว่าหลุดใส่กันหลุดใส่คนอื่นมี
อืม
อ๋อ
ครับแบบ ชอบสร้าง meme ชอบนำหน้าแบบตลกๆแบบไม่เขินไม่อายเลย
อ๋อ อ่า
อืมด้วยด้วยความที่เราเป็นศิลปินด้วยกันทั้งคู่แล้วเปล่าเลยถึงทำทำงานร่วมกันแต่แบบได้สบายเลยอย่างเงี้ย
อ๋อก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่แบบรู้สึกว่า อ๋อด้วยผมกับน้องเป็นคนที่ เรียกว่าอะไรมนุษยสัมพันธ์ดีเหรอครับมนุษย
อ่
อืม
สัมพันธ์ดีมีอัธยาศัยดี
า เออ <laughs> จานจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องร้องเพลงเป็นความฝันของหนูนิวลูกวันนี้ก็เป็นศิลปินแล้วอยู่ในค่ายอะไรเป็นแบบเรารู้สึกฟินขนาดไหนคะเออ
อืมจริงๆก็ก่อนจะฟินอันนี้ก็อ๋อฟินด้วยครับแล้วก็ <chuckles> รู้สึกแบบเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าอย่าง
<laughs> ค่ะ
DMD Music เนี่ยก็เหมือนมีการ เอ่อเผยออกมาแล้วว่าเปิดตัวมาสาม สามคนใช่ไหมครับมีผมมีเฮียซีแล้วก็มีพี่ซันนี่ด้วยเป็นศิลปินสามคนแรกของค่ายครับแต่ว่าผมก็ได้รับเกียรติให้มีเพลงซิงเกิลแรกเป็นเอ่อเป็นเพลงแรกสำหรับค่าย
ค่ะ อืม อืม
DMD Music ครับก็
อืม
วันนั้นที่รู้ก็แบบดีใจมากๆดีใจมากๆเลยครับว่าจะได้มีเพลงเป็นเป็นของตัวเองสักทีหนึ่งที่เป็นที่มาจากตัวเองจริงๆครับแล้วก็ด้วยความที่เราอยู่กับค่ายดูมันดิมาก็ประมาณสองปีกว่าๆแล้วก่อนหน้านั้นก็ยังเป็นดูมันดิแต่ว่าตอนนี้เรามีค่ายเพลงของเราแล้วนะครับเป็น DMD Music ครับติดตามกันได้ครับ
อืม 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 ค่ะอืม นุนิวกับทางค่ายตั้งใจจะพาน้องหมอนอิงไปไกลแค่ไหนครับกับ go inter หรือว่าแบบว่า fan meet อะไรต่างประเทศยังไงบ้างมี plan หรือยัง
ไป ก็ไปไกลอยากจะพาไปไกลที่สุดเท่าที่จะพาไปได้เลยครับอย่าง
จ้ะ อืม
เอ่อช่วงที่ผ่านมาผมก็ร้องน้องรักแท้ค่อนข้างเยอะ
เออ
ช่วงนี้อาจจะเปลี่ยนบ้างครับมาเป็นมีน้องหมอนอิงแล้วก็ต้องร้องน้องหมอนอิงด้วยครับใช่แต่ว่า
อ่า
มีน้องหมอนอิงแล้วก็ยังไม่อยากให้ทุกคนลืมรักแท้เหมือนกันครับ
เออ
ใช่ยังเปิดฟังได้เรื่อยๆเลยครับแต่ก็จะพยายาม ส่งต่อส่งน้องหมอนอิงไปให้ได้ไกลๆเลยครับอันนี้ก็ต้องฝาก
ครับ
รบกวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านช่วยแชร์เพลงหมอนอิงด้วยนะครับ
สำหรับตัวนุนิวเองคิดว่าสองปีในค่ายดูมันดีมัน
ค่ะ
success สำหรับตัวนุนิวมากน้อยขนาดไหนในระยะเวลาสองปี
โอ้โฮจริงๆก็รู้สึกว่า success success มากๆ success มากๆเลยครับเพราะว่าผมอะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆเลยที่ทำงาน สองเอ่อประมาณเพิ่งเข้าวงการมาไม่นานเองครับก็มีงานมีงานมีเพลงที่ตัวเองแบบชอบร้องเพลงแล้วก็มีเพลงของตัวเองแล้วด้วยซึ่งรู้สึกว่าเร็วเร็วมากๆเลยครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มองว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือว่า success ที่สุดหรือว่ามากขนาดนั้นครับเพราะว่าเรายังมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำ
อืม อืม
เลยครับ
ด้วยความเรามีความสามารถหมอนอิงนี่จะมีเวอร์แบบ
อื่นๆไหมคะภาษาจีนเอาใจมีไหม
ต่างชาติภาษาอื่นไหม
นี่แอบคิดอยู่ครับจริงๆถ้า
เออ
อืม
ถ้าทุกคนอยากให้มีก็ก็อยากมีเหมือนกันนะครับเพราะอย่างน้อยแพ้ก็มีเวอร์ชันจีนครับ
เออประชุมได้เลยค่ะอยาก
<laughs>
ประชุมได้เลยครับ
อืม
เอาเอาฝากหน่อยละกันลูกหมอนอิงชอบเอ่อฟังทางไหนอะไรยังไงนะ
อืม
ครับผมก็ขอฝากหมอนอิงด้วยครับนี่ข้างหลังครับน้องหมอนอิงหรือว่าเพลงเอ่อ
จ้ะ
Anything นะครับชื่อภาษาอังกฤษก็สามารถรับฟังได้ทาง YouTube DMD MUSIC ครับแล้วก็สามารถฟังได้ทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับ
อ่า
ก็สามารถเปิดฟังได้ทุกที่เลยครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่เพลงนี้ฟังสบายมากๆเลยครับ
สิบล้านวิวเลยเนาะ
สาธุครับขอให้ถึงเร็วๆครับ
นะ
<laughs> โอเคจ้ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณNuNew ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะยินดีด้วยจ้า
ขอบคุณครับ
เพลงพอจุง